ดำเนินรายการนี่เธอ
อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอ
อ่าถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วกูก็มาทำอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ดิฉันน้องอุ้ยรับหน้าที่ดำเนินรายการกับ
น้องบิมมี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อคอนครับคอนมาเองครับ
ชื่ออะไรนะ
คอนมาเองครับ
ก็ได้สี่เป็นศูนย์
สีจะตาย
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไบเทคบางนานะมาดูงานปริ้น
มาดูงานปริ้นที่มีเครื่องปริ้นใหญ่มาก
ซึ่งกูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรทั้งนั้นอีสัตว์คืออะไร
อย่างเงี้ยคือทำสองสามรอบ เพราะฉะนั้นงานดีไซน์อ่ะงานดีไซน์เขาเรียกว่า
โอ้สองสามรอบเลย
cast and kill นี่คือภาษาเขา
ตอนนี้เรามาดูปั๊มฟอยกันนะคะทุกคน
แล้วอย่างเงี้ยเวลาไฟล์มาค่ะ มันเป็นไฟล์แบบ
แดกกระดาษเข้าไปเลยไป
มันมี ทรี ดี เราเราเรา
นี่
นารูโตะนางฟ้า อันนี้ไอ
อันนี้กูตอนเครียด
อันนี้คือกันกันนิด
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวซูชิที่เราได้มานะทุกคนดูนี่สิ ว้าว
มีวาซาบิให้ด้วย
งาม
ตื่นเต้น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 
แต่กูตั้งชื่อช่องให้น้องจุยส์สรวิทย์
พอเวลาเราดีไซน์
ไม่ใช่จุยนะ
สร้างดีไซน์อีก layer หนึ่ง
จุยส์
จุยส์
เป็นในในคัดลาย
น้องจุยส์ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์ลิ้นจี่นะคะ
สวัสดีค่ะ มาเรียน Creative Communication Design กันเยอะๆนะคะ
อันนี้ vlog อันนี้อันนี้ vlog ชื่อชื่อช่องยูทูบว่าน้องจุยส์พาทัวร์
เออ เคยไปแอบส่องมาละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ส่วนใหญ่เวลาทำ mock up เนี้ยเราทำมือใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่ามันหนักกว่าปกติ แต่ว่าพอเรา So you see the straight line there, the gray straight the knife that is the glue. So that's why
ทุกคนคะ satisfy มากๆอุ้ยทำไมถึง
จุยเอ่อไอเนี่ยตรงเนี้ยทำไมถึงจะต้องมีไอ้ bleed อะสามมิลอะ มี bleed สามมิลใช่ไหม เพราะว่าเวลาลง
ถ่ายแล้วตัดด้วยนะเหี้ย
ตัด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 
โอ้
เอา color bar เพื่อทำให้สีอ่ะเพราะมันเป็นช่องๆเนี้ยสีมันเป็นช่องๆ
ว้าว ว้า ว
นะตอนนี้เราก็ย้ายมาแบบโซนใหม่ๆแบบที่เราถนัดมีสัตว์แบบมีนกนี่ดูดิมีกระต่ายมีอะไรเต่าสุคาท่ามีแกะก็มีนู่นคาปิบาร่าก็มีอะอะไรมากอะ ทุกอย่างอะ
น่ารัก คือตอนนี้พวกกูไม่ได้อยู่เครื่องปริ้นแล้วอันนี้คือเครื่องปริ้นของพวกกู
เออ
อันนี้คือมะพร้าวเดินได้ อันนี้คาปิบาร่านะคะ ชื่อน้องบ๊อบบี้เป็น คาปิบาร่า
เขาติดป้ายไว้เหรอไอ้เหี้ย
ไม่มี กูตั้งชื่อเมื่อกี้
เหี้ยแม่
อันนี้เป็นคาปิบาร่าสายพันธุ์หาดจอมเทียน
ที่ที่ฝรั่งเขาใส่ของข้างบน
รู้เหมือนจับอะ
คือน้องให้กินกินได้ไง พูดพูด ไก่ชาวร็อก นี่นี่อันนั้น
ไก่โมฮอค
นี่อันนี้เป็นโมฮอค
อันนี้เป็นหัวล้าน
ตัวอะไร
นี่นะคะ มันจะเป็นการสไตล์การตัดผมที่ตัดผมข้างหน้าแล้วเหลือไว้แค่ข้างหลังนะคะ มันคือเป็นหัวล้าน ในกระตุกลิ้นอะ
รบกวนทุกคนจ้างกูไปเป็นยูทูบเบอร์
อาจจะยัง
สักที
เลย
โจมันโมโหแล้วเนี่ยดูดูดู
อืมน่ากลัวไอ้เนี่ย แม่งดีดใช่ไหม
ไม่ทำ
ใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้มันเหมือนทำท่าจะอุ้ม
มึงรู้ไหมเมื่อเช้ากูกินอะไรมา แม่มึงอะ
อันนี้คือ นกที่เราทำอย่างนี้อยู่คือนกที่กำลังหาเห็บ
คัน
อืม ก็บอกแล้วว่าให้อาบน้ำ กูเคยแดกเพื่อนมึงแล้วอะรู้ปะเฮ้ย เพื่อนมึงอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเอาจริงไง
อุ้ยเราจะกัดเราก็จะกัดจริงด้วย
อ๋อ
เอาจริงไง
เพื่อนมึงพี่ราบอะ ทำไมไม่ใช้น้ำมันไดเกียวล่ะ เขาใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเฮ้ยอย่าจับ
เฮ้ย เหี้ยแม่เอ้ยกลับกลับกลับที่ด้วยเหี้ย
อันนี้ขอถามนิดนึงว่าเดินมา กว่าจะถึงเนี่ยกี่ปีแล้ว
อุ้ยไวอยู่แล้วเนี่ย ทำไปเล่น
ไม่สมมติวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดใช่ปะ
วันนี้วันนี้ยี่สิบละ มันเดินถึงตรงนี้
ฮะ ไม่ใช่
เดี๋ยวมันด่าไปดีกว่า
ถ้ามันจะเดินมาจากบ้านมันถึงเนี่ยต้องใช้เวลาสามเดือน ก็คือ
บ้านมันคือที่ไหน
ก็คือต้องเตรียมตัว
แล้วบ้านมันคือที่ไหนรังสิตเหรอ
เมกะบางนา
ฮัลโหล ว่า
เออแบบนั้น
ทำยังไงวะถ้า
ไม่แอนตูดมาข้างหลัง เอออย่างนั้นแหละ
ใช่สารคดีอะ
สวัสดีครับวันนี้สารคดีสัตว์โลก ตอนนี้เราอยู่กับ Phoenix Fox นะครับ เอาเขากำลังหาอะไรกันอยู่นะ โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย เขากำลังหาที่นอนครับทุกคน ทุกคนนี่น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
นี่เนี่ย
แม่งระเบิดใส่มึงนี่โอ้ยสะเอะ เฮียแม่เย็ดป่วยฝนตกสัตว์
เหี้ยชิบหาย
อะไร เอาดิ
อร่อยอร่อยงานนี้อร่อย มัน
ตายไหม
ให้คนเปิดคลิปปิดอะ
ไอ้บนเปิดคลิปปิด
ลืม subscribe นะครับทุกคน
สับสไครเออสับสไคร
เออ subscribe เออกดไลค์กด subscribe
เออก็
Don't forget to like and subscribe.
ว้า
ได้เรียนวิธีการให้อาหารคาปิบาร่า
กูได้เจอสัตว์หลายชนิดเลยอะ แล้วก็ ถึงเวลากินต่อนะครับอ่ะปิดโลโก้ปิดโลโก้ Sun Dried Banana เอส แอนด์ พี Brand ได้นี่น้ำส้ม วาเซบ กว่าโดยเป็ดอะ
วาเลนเซีย
เออน้ำส้มวาเลนเซีย
เออ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากน้ำส้ม วาเลนเซีย หม่ำหม่ำ
หม่ำหม่ำเข้มข้นในสัตว์
ปิดคลิปให้หน่อย
อะ
ปิดคลิปให้หน่อย บอกแบบกดไลค์กด sub อะไรก็ได้อะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ และสำคัญที่สุดกด subscribe ได้ตรงนี้เลยครับ
เจ๊ เห็นไหม